กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Spirit Master หรือเกมถังซานนั่นเอง ผมจะมาสุ่มตัวอาวุธลับ ตัวผมเองมีอาวุธลับอยู่พอประมาณ แต่เราต้องสุ่มเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมอยู่ กิจกรรมหนึ่งที่มันจะสุ่มประมาณสัก300 ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ ตัวหีบอาวุธลับ นี่เลย สุ่มจับอาวุธ10 ครั้งต่อเนื่องกัน30 ครั้งมันจะได้ตัวกล่องนี้ กล่องนี้สามารถเลือกอาวุธลับ SS ได้ เอาไปอัพเศษหรือเอามาใส่ให้ตัว ละครเรา มันใช้อยู่ค่อนข้างเยอะ ตัวหลักมีทั้งหมด4 แล้วก็ผู้ช่วย4 ตอนนี้นะ มันเลยต้องใช้ตัว SS เยอะ ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ตัว อาวุธลับนี่พลังบวกค่อนข้างดี ตัวละครนี้ผมเก็บตัวไว้อยู่ มีจะมาประมาณสักเกือบ400แล้ว แต่ก็ยังไม่สุ่ม100ครบ500ก่อน เดี๋ยวขอซื้อกุญแจก่อน เรียบร้อย กุญแจเพชรเหลืออยู่700มา สุ่มหาอาวุธลับ SS ผมเคยสุ่มฟุกๆเล่นๆอ่ะ10 ครั้งได้มาอันหนึ่ง S คือสีแดงมี SS บวกอีกนะ เกมนี้บอกเลยว่า detail ค่อนข้างเยอะแต่เราเล่นเอาสนุกพอ โอเค300 ครั้ง 10 ครั้งแรก นี่มันจะออกเป็นเศษด้วยนะ ออกเศษแล้วก็ ออกเป็นชิ้นก็มี ผมต้องการตัวนี้อยู่ ผมคาดอยู่ประมาณสัก30 ตอนนี้ได้มา3แล้วค่อยชั่ว ไอธงไอเทมที่ได้มาก็สามารถเอาไปอัพอาวุธลับได้นะ ตอนนี้ผมปิดเสียงเอฟเฟกต์ไว้ กลัวโดนลิขสิทธิ์ แต่เสียงดนตรีไม่รู้ว่าโดนเปล่า ถ้าโดนก็ ยาว กดยาวๆเลย มีทั้งอาวุธเป็นชิ้นกับเป็นเศษ แต่เราเอาการันตีอยู่แล้ว300 ครั้ง ยับยับเลย ไอ้พวกนี้ก็ดีอยู่ ได้มาก็เอาไปอัพ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ได้10 เศษ แจ๋ว แจ๋วเลยลูกเพ่ อาวุธมันมีคัด S ด้วยนะ S ก็ได้นะ เอามาใส่ให้ SS เรา อัพดาวด้วย อัพอะไรอีก โอ้โห สารพัดสารเพ ตอนนี้มาจากครึ่งแล้ว ถ้าเหลือ150นี่มาครึ่งหนึ่ง อีก10 ครั้งนี่เรามาครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งนี่เรายังไม่ได้เป็นชิ้นเลยนะ แปลว่าที่ผมสุ่ม10 ครั้งนั้น ฟุกแล้วได้ SS มาชิ้นหนึ่งเลย คือฟุกจัดเลย ดวงนี่โอ้โห มาจัด จากนั้นมาก็เนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย300 ครั้ง ถึงผมเอาการันตีไง เอาการันตี30 ครั้ง ปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเพชรผมไม่พอผมก็ไม่สุ่มหรอก เพราะว่าของที่มันดีมันก็ต้องสุ่มให้ครบถึง ด้านล่างมันอยู่ข้างล่างหมด อันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่ง ประหยัดกล่องไปได้เยอะ เอาได้10ไม่ออกเป็นชิ้นเป็นอันเลย ไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันเป็นอะไรเลย เหลวเปรี้ยวเป็นน้ำเลย นี่ หีบอาวุธลับที่เราต้องการ30 ครั้งแล้วก็เลิก เขาว่าเห็นมันเขียนเวลาจำกัดเนี่ยเห็นไหม เมื่อไหร่วันนี้วันเดียวไง อันนี้ขาย ต้องใช้เพชรแรกแต่เพชรละหมดแล้ว อันนี้ก็ขาย เติมอย่างเดียว นี่อาวุธลับที่ผมมีอยู่ประมาณ อันนี้มันแจก แล้วก็มี SS อยู่ประมาณ 5 ชิ้น อันนี้น่าจะ ได้มาใหม่ กำลังสวมใส่ อันนี้ยังไม่ได้สวมใส่แปลว่าอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ เราไม่เห็น ได้ตอนไหนอะ ส่วนเรื่อง detail อะไร อัพลงอัพพลังอะไรก็ผมไม่ลงลึกอะไรมากเพราะว่า มีเยอะแล้ว นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แนะนำให้สุ่มครบทีเดียว 300 เหมือนกาชาเมื่อก่อน ก่อนที่มันจะรีใหม่มันเพิ่งหายไป มันต้องสุ่มประมาณ 500 ครั้งถึงมันจะ